สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้มา ชมงานขุดมันครับ ขุดมันน้ำท่วมครับ <laughs> มีหัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ รู้จะได้สักเท่าไหร่นะครับ ขุด2คันนะครับ มีรถไถฟอร์ดกับไถคูโบต้านะครับ L47 นะครับ กับฟอร์ดนะครับ ไม่รู้จะได้คุ้มค่าขุดหรือเปล่านะครับ <laughs> มันไม่ได้มีหัวเลยครับ หัวไม่โตฮะ อะไรครับฟอร์ด 6600นะครับ หัวไม่โตเลยครับ โอ้โห มีแต่ขี้ดินนะครับ ไม่รู้จะคุ้มค่าขุดหรือเปล่านะฮะ แย่มาก น้ำมันดีนะครับปีนี้ ทุกปีมันแล้งนะครับ เน่าหมด นะครับ อันมันเน่านะ ได้พอสัก2 ตันเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ว่ากันไป ได้น้อยได้มากก็ต้องเอามัน ตรงนี้เป็นดิน เดี๋ยวเหนียวหน่อย ยังเปียกๆอยู่ แต่ตรงนู้นนะติ โอ้ดินแห้งก้อนเบลอเลยครับ จะหารถไถไหนมาไถได้ไม่รู้เนี่ย ครับ L47 กำลังมาครับ L47 นี่ก็ฟอร์ดก็ เดี๋ยวเตรียมทำทางแล้วนะครับ L47 ก็ ขุดต่อไป มันไม่มีหัวเลยฮะ ขุดไร่ละ300นะครับ คาราวาน มา4 คันนะครับ คาราวานเข็นมันนะ ฝั่งนี้ดินยังเปียกเลยครับเนี่ยครับ ดินยังเปียกอยู่เลย ฝั่งข้างบนนู้น ก้อนเบลอเลยครับ ใส่ก็ได้ปลูกแค่ล็อกนี้ล็อกเดียวแต่มั่งดูแล้วเนี่ย มาแล้วครับฟอร์ด660นะครับ มาแล้ว ท่อลั่นๆ นี่ดินมันยังเปียกอยู่นะครับเลยขุดง่ายนะ คาราวานก็ดาหน้า เก็บโยนมันเป็นล็อกใครล็อกมันนะครับ มี4 ทีมนะครับ ไร่ละ300นะครับขุด8 ไร่ครับ8 3 24 2,400 ถอดใบดันซะแล้ว หลุมขุดกันให้เสร็จนะครับ ได้ดันทีเดียวนะฮะ เนี่ยครับทางนี้นะครับที่ว่าดินแข็งนะครับ ดินมันแห้งเป็นก้อนนะครับ หัวไม่ค่อยมีเลย เนี่ยใครมาถ่ายให้ผมได้เนี่ย ก้อนเบลอ อันนี้ L47 ขุดนะครับ ดินมันแข็งเลยครับ ดินมันแห้ง แห้งจัด ก้อนเบลอเลยครับ ต้องทำใจครับ ได้สัก3 ตันก็โอเคแล้วครับ ภูมิใจ8 ไร่ปีนี้ ครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ